Yeah.
Yellow tape gang,
Meet your right.
yellow tape gang.
Waka Flocka.
Brick Squad Monopoly, that yellow tape gang.
Hey. Fuck 'em.
Brick Squad Monopoly, that yellow tape gang.
Yeah. We grill 'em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 .
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับโคตรพิเศษเลยครับ
ยังไงครับไปหน้างาน
วันนี้ได้ล้อจักรยานไอ้นี่มา รุ่นใหม่เลย
Lightweight
Sinvector อะไรอย่าง <laughs> ยังไม่รู้แล้วยังไม่รู้ว่าเขียนอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูที่ร้าน
มันมันเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ครับ
ภาษาเยอรมัน
อ่าภาษาเยอรมัน
อ่าแบรนด์ Lighweight เนี่ยมันเป็นแบรนด์ล้อจักรยานของเยอรมันตัวนี้มันเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดเลย
ใช่ อ่าเพิ่งออกปีนี้เนาะ
มันจะบางมาหน่อยใช่เพิ่งออกเพิ่งมาถึงไทยเลยอันแรกเหมือนกัน
ได้ข่าวว่าเข้ามาหลายวันแล้วนะ
เออแต่กูไม่ได้ไปรอมึงอ่ะ
<laughs> เราบอกอีก
ใช่ก่อนอื่นนะครับ ตอนนี้นี่เพิ่งได้มาเลย เสื้อวินเทจ Sonic Youth
เฮ้ย ช่วงนี้วินเทจกำลังมา
ใช่ อันนี้คือลายที่เคิร์ตโคเบนเขาใส่ครับ
อืมเคิร์ทโคเบน
เออมาเลย ดังใช่ แต่ก่อนอะราคาไม่เท่านี้ ตอนนี้โอ้โหราคาแม่งปรี๊ดเลย
สนิทกัน
ใช่เนี่ยครับ พ่อของน้องบัมนะครับ เขาได้ซื้อรถ
ใช่ครับ
Cayenne ใหม่
เนี่ย
คันเนี้ยมันพิเศษมากๆอ่าต้องอันเนี้ยได้จากทาง Rabbit ใช่ไหมเนี่ยครับ Rabbit นี่
ใช่ครับแล้วปิด
Rabbit ขอบคุณพี่โชคมากนะครับ
ขอบคุณครับพี่โชคขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่โชคมากนะครับที่ให้
ที่ดูแลด้วย
ดูแลดีมากเลย Rabbit แล้วก็ให้ราคาดีมาก ดูแลป้าดีไหมโอเคพี่โชค
ดูแลดี service หลังไงก็ดูแลดีตลอด
ใช่ครับนี่แนะนำเลยครับ Rabbit Auto Service นะครับนี่ลิงก์นี้เข้าไปดูได้เลยคันของผมก็อาจจะเห็นแวบๆมาแล้ว แต่ว่าวันนี้คันของผมมันคือไปแต่ง Wall International มาครับ แล้วก็ใส่ล้อ Forgiato เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบกับว่า
สองความใช่
Cayenne ที่แต่งแบบชุดแต่งครบกับไม่ไม่แต่งมันตรงไหนมันต่างกันบ้าง Cayenne คันนี้เคยรีวิวแล้วตอนที่ไปซื้อนี่ครับคลิปนี้เลยรีวิวแล้วตอนที่ไปซื้อแต่หลังจากไปซื้อแล้วก็ไปแต่งมาจากเดิมนี่เดิมๆก็จะเป็นคันนี้
ประมาณนี้
แต่พอแต่งแล้วมาดูนี่เลย แต่งแล้วมันจะดูไม่ค่อยเป็นรถเท่าไหร่นี่
แสดง
นี่ครับก็ที่หลักๆเลยเสริมหลักๆเลยเป็นอ่ากันชนหลังนะครับ นี่ดูดิใหญ่มาขนาดนี้กับท่อปลายท่อของ Wall International แล้วก็กันชนหลังก็จะเสริมติดเข้าไปตรงนี้ จากแบบเดิมอ่ะถ้าถ้าถ้าไม่เห็นนะแบบเดิมก็จะเป็น
เดิมอ่ะ
เห็นความต่างไหมเนี่ยอันนี้จะไม่มี diffuser หลังกับอันนี้มี diffuser หลังแล้วอันนี้เป็นท่อเป็นท่อเหลี่ยม อันนี้เป็นท่อคู่ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับที่ทำให้รถมันดุดุขึ้นเยอะเลยต้องต้องมาดูตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้จะเป็นตีโป่งตีโป่งข้างเห็นปะมันจะเป็นที่ครอบมาตรงนี้กับตรงนี้มันจะไม่มีที่ครอบเห็นไหมครอบล้อมันทำให้ฐานล้อมันดูบึกบึนขึ้นอ่ะเหมือนรถถังอ่ะถ้ามองจากข้างหลังอ่ะจะทำให้แบบรถมันดูบึกขึ้น แล้วก็มามีชี่ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นของ Wall International ก็จะมีชิ้นสเกิร์ตข้างตรงนี้คันที่ไม่มีชิ้นสเกิร์ตข้างมันก็จะดูลอยๆหน่อย แต่พอมีสเกิร์ตข้างนี้มันก็จะดูแบบเต็มๆเมื่อเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านหน้า ด้านหน้านี่โคตรดุเลยผมบอกเลย ด้านหน้าจะเห็นแบบชัดเลยว่ามันต่างกันขนาดไหน เห็นป่ะ ด้านหน้าเนี่ยเขาติดชิ้นนี้เสริมเข้ามา ชิ้นนี้เสริมทำให้ตรงนี้มันดูเต็มๆขึ้น แล้วก็น่าจะมีไฟด้วยมั้งเออ ชิ้นท้ายมันมีไฟด้วยเดี๋ยวผมใส่รูปให้ดูเนี่ยชิ้นหน้าที่แต่งเต็มสีดำกับคันไม่แต่ง คือผมว่านะ Cayenne เนี่ยเวลาแต่งแล้วอ่ะสิบปีอ่ะแบบคันพี่โออ่ะเดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูคันแต่คันพี่โออย่างเงี้ยเป็นของ Tech Art รถพี่โอสิบกว่าปีนะแต่ว่ามันก็ยังดูไม่เก่านะจริงๆผมว่าพอใส่ชุดแต่งอะ Cayenne พอใส่ชุดแต่งแล้วว่ามันทำให้แบบรถมันดูทันสมัยอยู่ตลอด จริงๆแล้วล้อเนี่ยผมอยากได้อ่าที่มัน X กับ Vlone ครับเป็นสีส้มเป็นแบบนี้นี่เป็น Forgiato X กับ Vlone แต่ราคาล้อมันจะอยู่ที่รวมภาษีรวมส่งแล้วอยู่ที่ประมาณล้านกว่าบาท
อืม
ก็เลยพับโปรเจกต์ไว้ก่อน แต่ Forgiato เนี่ยผมก็เลยลอง search ข้อมูลเข้าไป มันก็จะมีเว็บเอาไว้ custom เราสามารถสั่งทำได้ แต่ว่ามันไม่ X กับ Vlone นะ มันเป็นแบบตัวธรรมดาอ่าราคาถูกลงมา สาม เท่า
อืม
อืมก็อยู่ที่ประมาณ สามแสนใช่
เลือกสีได้เลือกลายได้
ใช่ก็เนี่ยเลือกสีเดียวกับ Vlone ที่อยากได้เลย แต่ลายเนี่ยลายเราทำเป็น Vlone ไม่ได้ ลายก็ทำลายเอง อันนี้ก็คือเข้าไปที่เว็บนี้เลยครับ นี่เราสามารถไป custom สีลายอะไรอย่างนี้เขาได้เลย แล้วก็สั่งสั่งผ่าน ProDrive คือแบรนด์เนี้ยแบรนด์ Forgiato เนี่ยมันเป็นแบรนด์ล้อรถที่พวกแบบอเมริกันฮิปฮอปอะไรเงี้ยเขาชอบใส่ชอบใช้อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้รถแบบ
อืม มันดูวี
ดูเด่นเออดู
ไอพี นะ
วี พี ดูแบบว่าไม่เหมือนใครด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็สีส้มเป็นสีที่ ตัดกับสี crayon นี่มันสี crayon ใช่ไหมแล้วสีส้มดูดิพอใส่เข้าไปแล้วมันทำให้แบบ
ลงตัว
เลอทำให้รถมันดูเด่นขึ้นมาเลยใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมดูที่ผมชอบชุดแต่งอันนี้มากๆนะฮะตอนแรกผมชั่งใจอยู่ว่าจะเอา Tech Art ดีหรือว่าจะเอา Wall แต่ว่าพอเทียบกันแล้วว่า Tech Art คือเขาสวยนะเขาสวยแบบเรียบๆแต่คันนี้ผมต้องการให้มันแบบดุไปเลยอ่ะดูดุแบบ เป็นรถถังไปเลยอ่ะ ซึ่งไอชุดแต่งอันเนี้ยของ Wall อ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูมันจะมีไฟตรงนี้ด้วย ไฟมันอยู่ข้างล่างตรงนี้ด้วย แล้วนี่ที่เราไปต่อติดมาด้วยก็คือเป็นที่ใส่จักรยาน แล้วก็ ที่ใส่อะไรก็ไม่รู้ติดไว้งั้นแหละ
มันคือกล่องสัมภาระอเนกประสงค์
ใช่เอาไว้ตั้งแคมป์เนี่ยบัมเองบอกเองชอบตั้งแคมป์เองต้องมีอันเนี้ย
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
ขายต่อ
ขายต่อ <laughs> มีตรงรุ่นด้วย
ไอ้ก็เดี๋ยววันนี้เราไปเอาล้อจักรยาน Lightweight นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรีวิวคร่าวๆ ความแตกต่างระหว่าง Pinarello เอฟ สิบสอง กับ Factor ภายในรถของบัมเป็นยังไงบ้างที่แตกต่าง
อ่าเปิดได้เลยพี่ไม่ได้ล็อกได้
เบาะคันนี้เบาะตัวท็อป
บอกเป็นสิบแปดเว
เบาะสิบแปด way คันนี้จะมีเบาะสิบแปด way แต่ของผมอะเบาะสิบสี่ way เบาะสิบแปด way อะมันจะเป็นรูป shape แบบสปอร์ตมากเลย
คำว่าสิบแปดเวกับสิบสี่เวมันต่างกันยังไงครับ
มันจะมีที่บีบตรงนี้เข้ามา
อ่าก็คือมันขยับได้เพิ่มอีกสี่ทิศทาง
ใช่เนี่ยหนึ่งสองใช่สี่ทิศทางบีบตรงเนี้ย บีบตรงจุดนี้ใช่ไหมบีบตรงนี้เข้ามากับบีบตรงนี้เข้ามา
อ่าฮะ
แล้วก็ทรงเบาะทรงเบาะมันจะดูแบบสปอร์ตกว่าเยอะมากเลยดูดิความเรียวความอะไรเงี้ยจะให้ดูเบาะสิบสี่
อ่า
way
อ่าไปดูสิบสี่เวใครมา
เฮ้ยใครมา
พิธีกร พิธีกรร่วม
พิธีกรมาเฮ้ยสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมารีวิวรถกันไหมไปเข้าไปรีวิวรถเขากัน
ไปไหนเวกัสพาไปดูรถเวกัสสิ
ถ้าเบาะสิบสี่เวอ่ะมันจะเป็นแบบนี้ดูดิ
เขาเรียกว่าเบาะ comfort อะไรสักอย่างใช่ไหม
ใช่มันจะรูปทรงมันจะเชยกว่าแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะบีบเข้าไม่ได้เห็นป่ะ
อ่าไม่มีปีก
ตรงเนี้ยอ่าไม่มีปีกเบาะแบบเวลาเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มีระบบที่ล็อกล็อกตัวเราแล้วก็ทรงอ่ะ ทรงมันจะเป็นเหมือนเบาะรถแบบปกติอ่ะซึ่งจริงๆแล้วอยากได้เบาะแบบสิบแปดเวมากกว่า
อืม เอ้ยของผมไม่มีโลโก้บนนี้
ใช่อันนี้มีโลโก้แล้วก็หัวเกียร์ที่ต่างกันที่บอกอ่ะ
อ่าโล
โอเคถ้างั้นเดี๋ยว เราขับรถไปเอาล้อจักรยาน Lighweight แล้วก็เดี๋ยวไปกินชาบูโอเคครับเดี๋ยวเราขับรถออกไปเลย
ได้
ก็เรามาถึงที่ วี เอส Bike นะครับถนนราชพฤกษ์แต่จริงๆแล้วว่าเขามีอีกสาขาหนึ่งนะเพิ่งเปิดใหม่เลยร้านอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ซอยวัดลาดประดุก
วัดลาดประดุกเป็นร้านใหม่สวยเลยครับก็คือถ้าใครชื่นชอบงานปั่นจักรยานสามารถเข้าไปได้น้องเขาดูแลดีมากคือล้ออันนี้สั่งตั้งแต่ต้นปีนะตั้งแต่ติดโควิดมันติดโควิดมันก็เลยเพิ่งมา
ใหญ่ อ่าใช่
ใช่ นี่โหดูแพ็คกล่องดิ เชเตอร์มาดูใกล้ๆดิรีวิวเลยเนี่ยกลับไปบ้านไม่ต้องรีวิวกลับไปบ้านใส่เลยเชี่ยโคตรเบาอ่ะ มันเป็นคาร์บอนทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ผลิตที่เยอรมันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
นี่นี่นี่ตรงนี้มันจะเขียนว่า Lightweight
นี่แวนชื่อรุ่นอะไรนะครับน้องอ๋อง
Wattwiser ครับ
Wattwiser มันเป็นทรงใหม่ล่าสุดเลยนะของปีนี้ใช่ป่ะ
Evo ใช่จะเป็นตัว Evo ที่มันรองรับยาง tubeless ready ครับ
คือยังไงเอ่ย
tubeless คืออะไรครับ
ก็คือจะเป็นรองรับก็คือจะเป็นคล้ายๆยางรถยนต์ที่มันไม่ต้องใส่ยางในครับ
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
อันนี้ใส่ยางให้ผมเลยได้ไหม
ใส่ได้ครับ
โอเคใส่ยางเลยแล้วกันเขาบอกว่ายี่ห้อ Lightweight เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเอกลักษณ์ของเขาก็คือคาร์บอนมันจะต่อ
ใช่คือ
จากซี่นี้เลยใช่ไหม
คือการขึ้นซี่เขาจะเป็นตั้งแต่ปีช่วง หนึ่งเก้าไปปลายๆครับที่เขาเริ่มก่อตั้งบริษัทเป็นบริษัทเล็กๆขึ้นมาครับที่ทำให้แบบใช้เส้นใยคาร์บอนมาเป็นซี่ลวดอะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่เขาจะใส่กับลูกปืน
ครับ อ๋อ
Ceramic Speed
อืม
อืมนี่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 ลูกปืนส
ซึ่งใช่
นี่
เปกสเปก
ลูกมือลูกปืนด้วย Ceramic Speed อันนี้ผมไปเปลี่ยนมาหลายหมื่นนะ
อันนี้ที่บอกมาก็มีที่งัดยางใช่ไหมมีที่งัดยางเหมือนมีอะไรอีกนี่ถุงผ้าแค่ถุงมันเท่เลยเขียน
ใช่
Lightweight เห็นไหม แล้วก็มี
สมุดคู่มือ
นะสมุดคู่มือทำแบบอลังมากเลยอ่ะก็จะมีอุปกรณ์ใน แพ็กเกจของเขานะครับ แล้วก็
ราคาตัวนี้บอกออกกล้องได้ไหมเนี่ย
อันนี้อยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกว่าบาท
อ่ะเมียถามมา
เนี่ยอ่าเจ็ดหมื่นกว่าบาท
อ๋อถึงว่าเมื่อกี้ได้รถแบบอ้ำอึ้ง
ใช่นี่ครับแล้วก็ตัวนี้ใช้ชื่อรุ่นอะไรนะครับนี่ใช่ตัวท็อปเลยปะ
อ่าจะเป็นมีตัวท็อปกว่านี้อีกพี่
มีตัวท็อปกว่านี้อีกเหรอ
ตัวท็อปกว่านี้อีก
ตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะกี่บาทนะ
ตัวนี้อยู่สองแสนเกือบสองแสน
สองแสน
ใช่ Million Style ครับ
อันนี้ Million Style เห็นชัดๆเลยอะดูดิ Lightweight แล้ว
มันจะเน้นเป็นแบบขอบสูงนะพี่
ใช่
ขอบสี่สี่สิบแปด
เดี๋ยวให้ดูที่
ตอนนี้มีชื่อ
มิน Million Style ใช่ไหม
โลโก้อยู่
ใช่ครับ Million Style
แต่จริงๆมันจะมีไอ อักษรสีขาวด้วยถูกไหม
ใช่ถ้า
แต่นี้อักษรสีดำ
ถ้าก่อนสีขาวอ่ะจะเป็นไม่ใช่เซรามิก
อืม
แต่ถ้าเป็น Ceramic Speed มันจะมาเป็นสีดำ
อ๋อนี่ดูความหนาเทียบความหนาอันนี้คือของผมน้ำหนักอันนี้เบากว่าปะ
ตัวนี้จะเบากว่านิดนึง
เนี่ยเออทั้งที่มันหนากว่านะแต่อันเนี้ยคือจับแล้วรู้เลยอันนี้เบากว่าอันนี้หนักกว่าหน่อย
แต่ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นใหม่ของ Lighweight นะครับ
อ๋อครับ เบาเบาอยู่โอเคครับ ในวันนี้เราได้เห็นล้อ Lightweight คือล้อ Lightweight เนี่ยถ้าอยู่ในวงการจักรยานนี่คือหายากด้วยถูกไหม
ใช่ครับปีหนึ่งผลิต
หายากมากแล้วสั่งนานมาก
หกเดือนแปดเดือน
ใช่นี่สั่งตั้งแต่ต้นปีใช่ไหมแล้วติดโควิดอีกกว่าจะได้ผมสั่งตอนต้นต้นปีใช่ไหมมกรานี่เดือนอะไรเดือนแปดแปดเดือนถึงกว่าผมจะได้ล้อคันนี้มานะ
อืมหมดไฟไปแล้ว
เออหมดความอยากได้ไปแล้ว
มาแปดคู่เองพี่ทั่วประเทศ
ใช่ครับ
อ๋อ
มาแค่แปดคู่
แสดงว่านี่หนึ่งหนึ่งในแปดนะเนี่ย
ถูกต้องใครสนใจล้อ Lightweight นะครับสามารถเข้ามาที่ร้าน เวสไบ ได้เลยนะฮะสั่งกับอ๋องได้เลยใช่
น้องอ๋อง
ยินดีครับยินดี
นี่นะครับดูแลดีมากเลยครับโอเค
สาขาใหม่ก็ได้นะ
เออแล้วก็นี่สาขา
ได้ทั้งสองสาขาเลยครับ
ก็คือใครบ้านอยู่แถวราชพฤกษ์ก็มานี่ได้แล้วก็อีกที่หนึ่งอีกนี่นะ
แถวบางบัวทองครับ
บางบัวทองครับก็ก็ใกล้กันไม่ไกลวัดลาดปลาดุก
วันละ ก็อยู่ไม่ไม่ไกลกันมาก
เออไม่ไกลกันโอเคครับก็เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยมกันด้วยดีกว่า
ใครป่วยอะพี่
ไปแล้วไปดูแล้วไปเดี๋ยวไปดูเขาเปลี่ยนล้อกัน พื้นที่ร้านเขาใหญ่มากนะอันนี้นอกจากจะมีจักรยานผู้ใหญ่นะเขาจะมีจักรยานสำหรับเด็กด้วยนั้นแล้วก็มาซื้อจักรยานให้เว่ไปของเอลซ่า นี่มีจักรยานของเด็กด้วยตรงนี้แล้วนี่เป็นห้องที่เขาไว้ service รถก็สามารถเอารถเข้ามา service ได้คือเราไม่เขาไม่ได้ของขายอย่างเดียวนะเขารับ service รับอะไรแบบเยอะมากเลยเนี่ยที่ service เขาแบบ ใหญ่มาก
ที่เนี่ยเขารับ service จักรยานใช่ไหมแบบ
นะ
ดูแลล้างเปลี่ยนแล้วก็ห้อง service เขาอะที่ผมเห็นสะดุดตาก็คือไอ้อะไหล่อุปกรณ์ช่าง
อ่า อ่า
มันคือยี่ห้อพลัสทูสำหรับแบบสายจักรยานสายช่างเงี้ยจะรู้จัก
อ่า เนี่ยเหรอ
ใช่ คือมันแบบมันเป็นอุปกรณ์ที่แบบของต้องมีอะเป็นของสะสมด้วยของแต่งบ้านของแบบสายช่างได้
อ๋อ มันคือของสะสมเลยใช่ไหม
มันก็ไม่เชิงสะสมอะแต่แบบพวกช่างเขาอยากอยากมีกันไงคือมันมีครบเซตแล้วมันสวยไงแต่แบบแต่ละส่วนแต่ละอะไรเงี้ยแต่ละบล็อกอย่างเงี้ยมันก็จักรยานแต่ละส่วนมันจะใช้บล็อกใช้ไขควงสกรูอย่างเงี้ยคนละเบอร์กันคือมีพร้อมๆเงี้ยมันก็พร้อมทุกส่วนเลยอะไรเงี้ยอยากมีอยากอยากได้แต่ว่าต้องค่อยๆเก็บอะไรเงี้ย
หายาก ต้องแต่งบ้านเลย ถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเอาล้อจักรยานนี่เคลียร์ลงรถเอาไว้ให้เปลี่ยนจักรยานละ แปดเดือนนะครับที่รอคอยใส่ออกมาแล้วมันจะคุ้มค่าที่รอไหมต้องรอดูเดี๋ยวอย่าเพิ่งเปลี่ยนล้อดิคือตอนแรกอ่ะเขาอยากให้รีวิวตัวนี้ไง
อ๋อ โอเคครับ
อ่าเดี๋ยวรีวิวก่อนตัวนี้มันจะเป็น Factor มาดูนี่ใกล้ๆ Factor นะครับจักรยานยี่ห้อ Factor ทำกับแบรนด์ Attacker นะครับตรงนี้ก็จะเขียนว่า Give M Hell เป็นคาร์บอนเป็นเป็นแบบคาร์บอนแล้วก็ปกติอะจักรยานอะตอนแฮนด์มันต้องซื้อเพิ่มใช่ไหม
ยิปเอ็ม ใช่ครับ
แต่อันนี้มันจะมากับแฮนด์ Black Ink เลย
ใช่
เนี่ยครับเป็นดำดำด้านหรูจัดเลยแล้วก็มีอันนี้มาให้ด้วยถูกไหมมีที่ใส่
เอ่อใช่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 มาในเซ็ตเลยครับ
มีมาในเซตนี้เลยก็มีที่ใส่อันนี้
เป็นคอมพิวเตอร์แบบ Garmin ใส่ Garmin ใส่กล้องใส่ไฟอะไรเงี้ยครับ
ใส่ Garmin ใช่ แล้วก็ชุดเบรกอันนี้ใช้ของอ่า
เป็น Dura-Ace
ชุดขับ Dura-Ace เป็นไฟฟ้านะครับคันนี้เป็นไฟฟ้าชาร์จแบตตรงนี้มีที่ชาร์จแบตหัวเกียร์ตรงนี้
ตรงนี้คือรู service ถ้าเป็น เอฟสอง
ก็
อ่ะ เอฟ สอง รูชาร์จแบตจะอยู่ตรงนี้
อันนี้ของกูเป็น Dura-Ace เลยนะ
เป็น Dura-Ace
ดี ไอ ทู อ่าแล้วก็โซ่เป็นของอะไรนะที่เป็น limited อะสีม่วงสีออกไทเทเนียมม่วง
เอ่อผมจำชื่อแบรนด์ไม่ได้เหมือนกันแต่ว่ามันเป็น
ๆเนี่ยครับแบรนด์ Attacker
เป็นโซ่เอส ดี เอ็ม ซี
นี่คือโลโก้แบรนด์ Attacker นะครับก็อยู่ตรงนี้อ่าแล้วก็ผมใส่
ขากระติกแบ็คอิง
ขากระติกของ Black Ink ให้มันเข้ากับแฮนด์ก็จะเป็นคาร์บอนดำด้าน Black Ink แล้วก็มีอะไรนี่ที่
ลีดลุก
cleat ของ Look เป็นคาร์บอนนะครับเบาะอันเบาะก็เป็นของ Black Ink
อ่าอ่าหลังอาน
หลังอานเป็นของ Black Ink เบาะเป็นของอ่า Resell Design สตูทำกับ Resell Design นะครับ
ผมว่าคันนี้ที่แปลกๆก็มีเนี่ยผ้าพันแฮนด์
ไม่มีละ อ่าผ้าพันแฮนด์
มีเอกลักษณ์ลาฟา
ของ ใช่อีกอันนึงจะเป็นที่นี่เป็นจุกก๊อกปิดพันแฮนด์อย่างนี้
จุกก๊อกลาฟาครับ
นี่ใส่ จานเบรกเป็นคาร์บอนมาแล้วด้วย อันนี้มันมันพิเศษเลยนะบัมคือมันไม่ต้องมีหัวล็อกใช่ป่ะคือมันเป็น
อ่าใช่ครับคือคือคือดิสเบรกปกติมันต้องไขน็อต
มันเป็นแบบ ใช่แต่นี้ไม่ต้องใส่น็อต
แต่เนี้ยมันมีตัวอะแดปเตอร์ในตัวมาเป็นล็อกเลยเป็นเกลียวล็อก
เป็นคาร์บอน ใช่ นี่ก็อีกข้างหนึ่งอันนี้เป็นล้อหลัง เบามากอะ Lightweight นี่มันเบาจัดเลยอะ
อ่ะพี่เอาล้อหน้ามาก่อน
ได้ไอ้นี่มันไม่ใช่คาร์บอนด้วยนี่แสดงว่าอันนี้แพงกว่านี่ถูกไหม
ใช่ ใช่แพงกว่าสิ
นี่ถ้ามันไม่ใช่คาร์บอนมันจะเป็นแบบนี้ เฮ้ย ดำดุ
เบรกมันติดปั๊มอ่ะ
คือยังไงอะ
ใบดิสเบรกมันติดอ่ะ เหมือนมันใหญ่ไปว่ะพี่
อ่างั้นทำไง
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ล้อเดิมก่อนเดี๋ยวผมทำล้อหลังก่อนล้อหลังอะใส่ได้ชัวร์
Let me know what's up. I've been looking at you for a long, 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 long time. If you ain't had enough, baby, we can roll for a long, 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 long time. Promise
คืออันนี้ครับไอ้ใบใบเบรกเนี่ยมันจะมีเบอร์ของมัน มันจะมีแบบขนาดหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งหกศูนย์อะไรเงี้ยคือเส้นรอบวงอะไรเงี้ยทำนองเนี้ย พอใบมันใหญ่แล้วมันติดกับไอ้ตัวเขาเรียกว่าปั๊มเบรกอะครับ มันใส่ไม่ได้ ก็เลยอาจจะต้อง
ไปเปลี่ยน
เออ
เออก็ดูแค่นี้ก่อนพอใส่เข้ามาแล้วเป็นแบบนี้
Little bit of gin and a little bit of juice. Tahoe, O G crossing with Gorilla Glue.
ก็วันนี้ไม่มีแล้วเนาะก็ขอบคุณน้องบัมนะครับที่มาช่วยรีวิวอาทิตย์คลิปหน้าเราไปไหนกันต่อฝากติดตามด้วยนะครับ
ไปไหน ไปไหนอะ
คลิปหน้าเหรอยังไม่รู้เลยเออ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ถ่ายนะ อยู่ไหนอะไอ้ กัดมานี่มาดูนี่เร็ว ถือไม้ด้วยเร็วเอาของไปเซอร์ไพรส์แม่กัน เร็ว พรุ่งนี้คือวันอะไรจ๊ะวันแม่ใช่ไหม
แม่
อ่าวันแม่วันแม่เราต้องให้อะไรแม่เขาเรียกว่าอะไร
พวงมาลัย
ใช่ไหม
ตรงไหม
พวงมาลัยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกัดเอาไมค์ไปสัมภาษณ์แม่ด้วยนะแล้วกัดเอาไปให้แม่เสร็จใช่ปะกัดบอกรักแม่ด้วยนะโอเคไหม
รักแม่ค่ะ
โอเคนะ ไปหาแม่เร็ว ซ่อนเลยซ่อนเลยกัด กัดกัด กัดซ่อนดิ ย่องหาแม่
โอ้โหอะไรอ่ะ
ให้แอบ
สวัสดี
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์กว่าแม่อยู่ไหนอะ
อุ้ย
อุ้ยแม่อยู่ไหนอะอ้าวงั้นงั้นงั้นเรามาวางแผนใหม่ย้อนกลับก่อนเดี๋ยวแม่เห็นไปแอบก่อน โอเคพร้อมลุย
สวัสดี
แล้วยังไงต่อไปกัดยังไงต่อ
ไอ้ไงคะมีพวงมาลัยด้วยเหรอลูกให้ให้แม่เหรอคะ ขอบคุณค่ะ
เซอร์ไพรส์แล้วไงต่อกัดที่เมื่อกี้ซ้อมไว้อะ
แล้วไงคะ แม่ไหว้ลูกใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่สิกัดยังไงนะพูดว่าอะไรนะบอกรักแม่ยังบอกรักแม่ยัง
ขอบคุณค่ะ
ยังแม่
โอ้
โอ้โห
แล้วพ่ออ่ะ
แล้วพ่ออ่ะพ่อด้วยป่ะ
แล้วพ่ออ่ะ
พ่ออ่ะพ่อหนีเข้าเต็นท์พ่อหนีเข้าเต็นท์
เนี่ย ขี้ฉา
แล้วพ่ออ่ะ
ขี้ฉาไม่ได้เลย
พ่ออ่ะ
โอ้ยรักเหมือนกัน
ฉา
อืม
โอเคกัดโอเคบอกบอกคนดูหน่อยว่าเดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวเราไปไหนต่อ
หอมหน่อย
เราไปกินข้าวใช่ไหม
หอมหน่อย
ขอไปด้วยดิ
โอ้โห
อืม
ขี้ฉาจังเลยอ่ะ
อืม กัดบอกเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันค่ะ เร็ว
ข้าว
กินข้าวกันค่ะ
โอเค